รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคต วันนี้เราจะมาสนทนากับอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช คุณอรรถพลเจริญชันษา จะมาพูดคุยกับท่านในหัวข้อการอนุรักษ์ดินและน้ำเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน พบกันช่วงหน้าครับ
เป็นอะไรมาคะ
รายจ่ายล้นมือ เครียด
บ้านช่วยได้นะคะ
จริงเหรอ
แค่มาเปลี่ยนบ้านเป็นเงินที่กรุงไทย
กรุงไทยบ้านแลกเงินดอกเบี้ยต่ำวงเงินสูง ให้ชีวิตยิ้มต่อได้
สมัครเลยที่กรุงไทยทุกสาขา
เงินเก็บก็มีแล้ว อยากมีบ้านสักหลังให้แม่จัง
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
ของขวัญให้แม่นะคะ
เก่งมากเลยอะลูก
ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
โห
ส่งลูกเรียนจนหัวโต
บ้านช่วยได้นะคะ
จริงเหรอครับ
แค่มาเปลี่ยนบ้านเป็นเงินที่กรุงไทย
กรุงไทยบ้านแลกเงินดอกเบี้ยต่ำวงเงินสูง ให้ทุกฝันยิ้มต่อได้
สมัครเลยที่กรุงไทยทุกสาขา
ว้าว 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 ออมร้อยชิงร้อยล้านกับสลากออมสินพิเศษ 1 ปีลุ้นรางวัลพิเศษสุดว้าว รวม 100 ล้านบาท ว้าวที่ 1 แจกแล้วรวม 30 ล้านบาท พลาดไม่ได้ ว้าวที่ 2 รีบฝากก่อน 15 กรกฎาคม 2568 ลุ้น 70 ล้านบาท ว้าวกันต่อลุ้นรางวัลที่ 1 10 ล้านบาททุกงวด รับเต็มไม่เสียภาษี ฝากง่ายที่ออมสินทุกสาขาและแอป MyMo ตั้งแต่ 1 เมษายนถึง 15 กรกฎาคม 2568
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
โอเคไหมคะ
ขายของโตเป็นเกลียว แต่รายจ่ายเพียบ
บ้านช่วยได้นะคะ
จริงเหรอ
แค่มาเปลี่ยนบ้านเป็นเงินที่กรุงไทย
กรุงไทยบ้านแลกเงินดอกเบี้ยต่ำวงเงินสูง ให้ธุรกิจยิ้มต่อได้
สมัครเลยที่กรุงไทยทุกสาขา
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีก 89 มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า M4 ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน M4 ผ่านไลน์
ลงทะเบียน M-Flow แค่ add ไลน์ @M-Flow ไทยหรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน 7 วัน
เพราะเราคือครอบครัว
รายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคตนำเสนอนโยบายแนวคิดวิสัยทัศน์โครงการของภาครัฐและเอกชนทางช่อง 9 MCOT HD ดำเนินรายการโดยวีรพลรักธรรม ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม เพิ่มเวลาความสุขของการเดินทางด้วย M-Flow A-Base Estate บ้านที่ใช่สำหรับคุณณรีวาเจริญนครคอนโดใหม่วิวแม่น้ำเจ้าพระยา บริษัท Energy Complex จำกัด เอ็นโก้ก้าวสู่ปีที่ 20 อย่างยั่งยืน
ธนาคารกรุงไทย เคียงข้างไทย สู่ความยั่งยืน
ท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today วันนี้เราจะมาพูดคุยกับอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชคุณอรรถพลเจริญชันษาการอนุรักษ์ดินและน้ำเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนวันนี้ท่านอธิบดีให้เกียรติกับทางรายการครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการ
ยินดีครับ
Thailand Today นะครับเบื้องต้นผมอยากจะให้ท่านพูดถึงภาพรวมก่อนว่าภารกิจหลักๆของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเรามีภารกิจหลักๆอะไรบ้างครับท่านครับ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยได้รับมอบหมายให้ดูแลพื้นที่ป่า
ครับ ครับ
แต่ว่าเป็นป่าที่เป็นป่าอนุรักษ์ที่ได้ประกาศตามกฎหมายนะครับซึ่งในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ป่าอนุรักษ์ของเราเนี่ยได้มีกฎหมายอยู่2ฉบับนะครับก็คือพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติแล้วก็พระราชบัญญัติสงวนคุ้มครองสัตว์ป่านะครับก็เนื้อที่รวมๆแล้วประมาณ74ล้านไร่
ครับ
นะก็ไม่น้อยทีเดียว
ครับ ที่เป็นพื้นที่อนุรักษ์เหรอครับท่าน
ถูกต้องนะประเทศไทยเรามี323ล้านไร่พื้นที่ป่าอนุรักษ์ที่เรามีทั้งหมดเนี่ย74ล้านไร่
ครับ ทั่วประเทศนะครับท่าน
ทั่วประเทศแต่ว่าใน74ล้านไร่เนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่น้ำพื้นที่ทะเลสักประมาณสัก5ล้านไร่เพราะฉะนั้นในพื้นที่ที่เรารับผิดชอบเนี่ย
ครับ
เราก็จำเป็นที่จะต้องปกป้องคุ้มครองไว้
ครับ
แล้วก็ไปพร้อมๆกับที่จะทำอย่างไรให้ประชาชนได้ประโยชน์ จากการใช้ประโยชน์ในเชิงอนุรักษ์ สำหรับทรัพยากรป่าไม้สัตว์ป่าที่มีอยู่ด้วย
ในปี 68 เนี่ยสิ่งหลักๆที่เราจะต้องดูแลเป็นพิเศษเนี่ยจากผลกระทบอะไรก็ตามเนี่ยหลักๆอะไรครับท่านครับที่เราจะต้องไปดูแลพัฒนา
ภารกิจของกรมอุทยานเนี่ยมีค่อนข้างหลากหลาย
ครับ
นะครับเราไม่ได้มีแต่เฉพาะทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าอย่างเดียวนะ
ครับ
เรามีคนที่อยู่ในพื้นที่ป่าด้วยซึ่งณวันนี้เรามีประชาชนหรือมีชุมชนเนี่ยอยู่ประมาณ 4.257 ล้านไร่
ครับ
4,042 หมู่บ้านเพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนา
อืม
ชุมชน
ครับ
มีการจะออกกฎระเบียบหรือออกหลักเกณฑ์ในการที่ให้เขาได้อยู่ทำกิน อาศัยอยู่ในป่าได้อย่างยั่งยืนโดยที่ไม่ทำลายป่า
ครับ
ไปพร้อมๆกับคุณภาพชีวิตเขาก็จะต้องดีขึ้นด้วย
ที่ท่านบอกว่าคนกับป่าต้องอยู่ด้วยกันแบบยั่งยืนใช่ไหมท่านครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับใช่ฮะ
ครับ ครับที่ผ่านมาเนี่ย โดยเฉพาะในชุมชนเนี่ย พี่น้องก็ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานของรัฐโดยเฉพาะกรมอย่างดีครับท่าน
หลังจากที่รัฐบาลเราได้แก้ไขกฎหมายนะครับเมื่อปี 2562 เนี่ย
ครับ
กฎหมายก็ได้ มีการปรับปรุงแล้วก็ผ่อนปรนให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ภายใต้หลักเกณฑ์ที่เรากำหนดเนี่ยสามารถอยู่ในพื้นที่ป่าได้อย่าง ถูกต้องตามกฎหมายแต่ก็มีกติกา
ครับ
นี่หมายความว่าเป็นกติกาที่คุณจะต้อง อาศัยอยู่ทำกิน
อืม
ไม่ทำลายป่า ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ครับ ชุมชนในพื้นที่ที่ท่านพูดถึงในพื้นที่อนุรักษ์เนี่ยส่วนใหญ่ก็ทำเกษตรเชิงบันไดถูกไหมท่านครับปลูกพืชอะไรหลักๆนะ
มีหมดฮะจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจะว่าไปแล้วพื้นส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เนี่ย ยังมีการใช้ประโยชน์ที่ไม่เหมาะสมอยู่นะครับเช่นปลูกพืชเชิงเดี่ยว
อ๋อยังไม่ถูกต้องนะท่านครับ อืม
แล้วก็ยังมีปัญหาในเรื่องของการจุดไฟเผาป่าหรือเผาวัชพืชหรือเผา พืชเกษตรอย่างเช่นอ้อยนะครับข้าวโพด
อืม
หรือพืชไร่ต่างๆนะครับ
มันสำปะหลังพวกนี้ท่าน ครับ
พวกพืชไร่ต่างๆที่จะต้องมีการเตรียมพื้นที่เหล่านี้มันก็เลยเป็นปัญหาผลพวงให้ก่อให้เกิดหมอกควันไฟป่าเกิด PM 2.5 ที่เกิดผลกระทบกับพี่น้องประชาชนโดยรวมด้วยเมื่อณวันนี้ใน 4,042 หมู่บ้านเนี่ย ก็ยังมีอีกหลายหมู่บ้านไม่น้อยไม่ต่ำกว่า 50% ที่ยังมีการใช้ประโยชน์ที่ไม่เหมาะสมถือว่าเป็นภารกิจที่กรมอุทยานคงจะต้องเร่งนะครับขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนให้ช่วยกันดูแลพื้นที่ต้นน้ำเหล่านี้ด้วย
เชื่อว่าพี่น้องในชุมชนนั้นอาจจะยังไม่เข้าใจในวันนี้ทางกรมซึ่งเป็นบทบาทภารกิจหลักเราต้องไปทำความเข้าใจกับพี่น้องในชุมชน
เราต้องไปพูดคุยให้เข้าใจ
ครับ
การพูดคุยเข้าใจเนี่ยก็จะต้องมีการนำเสนอข้อมูลทางหลักวิชาการว่าสิ่งที่เรากำลังจะให้ปรับปรุงเนี่ย
ครับ
จะเกิดประโยชน์กับเขาอย่างไร เรามีโครงการต้นแบบหลายโครงการโดยเฉพาะโครงการพระดำริหรือโครงการหลวงซึ่งเป็นต้นแบบอยู่แล้วในพื้นที่สูงชันซึ่งพื้นที่เหล่านี้โครงการเหล่านี้ก็สามารถจะมาเป็นต้นแบบให้กับชุมชนเหล่านี้ที่เขายังไม่ได้ทำได้อันนี้คือภารกิจเรา
ครับ อ๋อ ชุมชนเหล่านี้เขาก็มาเรียนรู้จากโครงการที่เป็นในพระราชดำริได้นะท่านครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับใช่ครับ
ครับซึ่งก็ถือว่า ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับชุมชนด้วย
นั่นแหละครับคือเป้าหมายของเราว่าจะทำยังไงทั้ง
ครับ
4,042 ชุมชนเนี่ย 4,042 หมู่บ้านเนี่ยอยากจะให้ ปรับรูปแบบของการใช้ประโยชน์ที่ดิน ให้เป็นการอนุรักษ์ดินและน้ำทั้งหมดอันนี้คือเป้าหมายของเราเลย
ทีนี้เรามีมาตรการเห็นว่ามันมีมาตรการอยู่2มาตรการก็คือวิธีแบบคนกับวิธีพืชเนี่ยให้ท่านอธิบายนิดหนึ่ง
ถ้าจะใช้คำชาวบ้านง่ายๆก็คือเราต้องการที่จะให้น้ำเนี่ยอยู่ในดินให้มากที่สุด
ครับ
และให้ดินเนี่ยอยู่กับที่มากที่สุด
ครับ
พื้นที่ป่าทั่วประเทศเนี่ยไม่ต่ำกว่า 40,000 ล้านลูกบาศก์เมตร
ครับ
มีน้ำอยู่
อืม
ในดินในป่า งั้นหลักการของเราคือในวิธีกลเนี่ยเราก็จะต้อง ออกแบบในเรื่องของการใช้ประโยชน์ที่ดินเช่นการทำขั้นบันไดนะครับการทำระบบน้ำชุมชนการทำระบบฝายผสมผสานต่างๆเพื่อทำให้พื้นที่เหล่านั้นได้อยู่กับที่ให้ได้และมีน้ำเก็บไว้ให้มากที่สุด นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการ ใช้วิธีในการเอาต้นไม้มาช่วย
ครับ
ควรจะต้องปลูกพืชยังไงที่จะให้คลุมดินได้อย่างถาวร
ครับ
ในช่วงทุกฤดูกาลแล้วพืชคลุมดินเหล่านั้นเนี่ย ก็เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในเชิงเศรษฐกิจได้ด้วยก็คือกินได้ขายได้
ครับ
นะครับแล้วก็สร้างฐานะให้กับพี่น้องประชาชนอย่างพอมีพอกินได้
ครับ ทางกรมอุทยานไปแก้ไขปัญหาตรงนี้ก็ทราบว่ามีการให้พี่น้องในชุมชนนั้นมาให้ความร่วมมือคือมาร่วมกันพัฒนาด้วยถูกไหมท่านครับ
ถูกต้องฮะถูกต้องฮะเราก็มีการพูดคุยกับผู้นำชุมชนมีการ พาไปลงศูนย์ศึกษาเรียนรู้
ครับ
หรือว่ามีการเผยแพร่เข้าไปในเรื่องของ ผลผลิตต่างๆที่เราจะไปเข้าไปสนับสนุนทั้งในเรื่องของชนิดพืชชนิดพันธุ์ต่างๆรวมไปถึงเรื่องของการตลาดที่จะ มีการแปรรูป
ครับ
ออกมาแล้วก็ให้ขายให้ได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็เกิดรายได้ที่ดี
ขณะเดียวกันหลังจากนั้นเราก็จะพัฒนาเป็นเชิงรุกใช่ไหมท่านฮะเชิงรุกที่เราหลักๆเราจะต้องขับเคลื่อนอะไรบ้างฮะ
ต้องครับ คือณวันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยความร่วมมือของประชาชนเนี่ยอยู่ที่ หัวหน้าพื้นที่ป่าอนุรักษ์ <coughs> ก็คือหัวหน้าอุทยานหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์ที่จะต้องมีความรู้ความสามารถ ในเชิงอนุรักษ์แล้วเนี่ยจะต้องมีความรู้ความสามารถในเรื่องของการพัฒนาชุมชนได้ด้วย
การที่จะเข้าไปแก้ปัญหาเชิงรุกผมเชื่อว่าเราแก้ปัญหาในเรื่องของเชิงคุณภาพขณะเดียวกันเนี่ย เจ้าหน้าที่ที่เป็นเชิงปริมาณเพียงพอไหมท่านปัจจุบัน ในพื้นที่ที่มันตั้ง
โอ้ณวันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของปริมาณเจ้าหน้าที่เนี่ยคงไม่เพียงพอ
ครับ
แต่เราก็ต้องมีแนวร่วมเราต้องมีอาสาสมัคร
ครับ
เราต้องมีผู้แทนของชุมชนที่สามารถที่จะไปพูดแทนเราได้
ครับ
เราก็ต้องสร้างคนเหล่านี้ขึ้นมา
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแทนของชาวบ้านตัวแทนของชุมชนกลุ่มเยาวชนต่างๆที่เขาเริ่มประสบความสำเร็จแล้วเอาเขาเป็นตัวอย่างและให้เขาไปเผยแพร่ต่อ
ครับ อืม
อย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าถ้าจะใช้ลำพังเจ้าหน้าที่ของเรานี่ก็คงไม่เพียงพอ
ครับ บุคลากรของเรามันก็มีข้อจำกัดนะท่านครับ
ถูกต้องครับ
กับทุกหน่วยงานทุกกรมกองทีนี้เราก็ต้องมาที่ท่านบอกว่ามาร่วมมือกันพัฒนาเชิงบูรณาการ
ใช่ครับ
หนึ่งหลักก็คือเจ้าภาพกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชร่วมกับพี่น้องในชุมชนนอกจากนั้นมีหน่วยงานของภาครัฐเอกชนอะไรบ้าง
ครับ นั่นคือ โอ้เยอะเลยครับณวันนี้เราพยายามดึงทุกหน่วยงานเพราะว่ากฎหมายเนี่ยเปิดให้เราสามารถพัฒนาชุมชนในพื้นที่ป่าอย่างถูกต้องตามกฎหมายได้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นหน่วยงานรัฐต่างๆที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนก็สามารถเข้ามาช่วยได้
หน่วยงานของภาครัฐเหล่านั้นก็ต้องให้ความร่วมมือครับท่านครับ
รวมไปถึงเรื่องของการสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นแม้แต่เรื่องของถนนที่จำเป็นที่จะต้องใช้เท่าที่พอควรในการที่จะสัญจรหรือขนวัสดุทางการเกษตร
อืม ครับ
หรือแม้แต่ไฟฟ้าหรือแม้แต่แหล่งน้ำที่เขาจำเป็นที่จะต้องใช้เพราะว่าการปฏิรูปการใช้ประโยชน์ที่ดินมาเป็นพืชแบบผสมผสานนี่ก็ต้องใช้น้ำมากขึ้น
อืม
นั้นเราก็ต้องมาวางแผนว่าพื้นที่บริเวณพื้นที่ต้นน้ำเหล่านี้
อืม
ตรงไหนควรจะเป็นแหล่งน้ำตรงไหนควรจะต้องเป็นแหล่งชุมชนเป็นแหล่งที่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกัน
ครับ
ก็มีการออกเป็นผ
อืม
ังชุมชน
อ๋อครับ
ขึ้นมาแล้วก็มีกฎกติกาของชุมชนขึ้นมา
ครับ
บริหารชุมชนนั้นให้อยู่กันอย่าง สงบสุขโดยที่ไม่ทะเลาะกัน
อันนี้ท่านหมายถึงว่าเราจะต้องแก้ปัญหาที่โครงสร้างพื้นฐานเลย
ถูกต้องครับ
ในเรื่องของระบบชุมชนทั้งหมดเพราะพื้นที่ป่าแล้วทั่วประเทศมันค่อนข้างมากนะท่านครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับใช่ครับ
ครับทีนี้นอกจากหน่วยงานของรัฐก็มีเอกชนด้วยนะท่านที่ให้ความร่วมมือ
มีครับมีเอกชนเยอะมากนะครับโดยเฉพาะภาคเอกชนรายใหญ่ๆปตทปตทสผ
ครับปตท SCG พวกนี้ท่าน
SCG การไฟฟ้าฝ่ายผลิต แล้วก็จะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมใหญ่ๆ
ครับ
นะครับที่เขาเข้ามาช่วยเหลือส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้ผลประโยชน์ทางคาร์บอนเครดิต
ครับ
ซึ่งเราก็สามารถที่จะมีการแบ่งปันในเรื่องการเข้ามาเพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้วเขาก็จะได้แบ่งปันในเรื่องของคาร์บอนเครดิตไปใช้ในการที่จะเอาไปออฟเซตในธุรกิจของเขาได้
อืม อืม หลักๆที่ท่านเข้าไปแล้วปัญหาที่ท่านคิดว่ามันจะต้อง ยังจะต้องแก้ไขอย่างเข้มงวดอะไรบ้างท่านครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นรายละเอียดปลีกย่อยเกี่ยวกับเรื่องของการครอบครองที่ดินเรื่องของการเรียกร้องของกลุ่มพี่น้องประชาชน
อืม เรียกร้องสิทธิ์ที่ดินที่เขาเคยอยู่
เรียกร้องสิทธิ์ในที่ดินคือบางครั้งเนี่ยได้สิทธิ์ในการทำกินแล้วก็อยากจะได้สิทธิ์เหมือนกับเป็นกรรมสิทธิ์
ครับ อ๋อครับ
เพื่อที่จะออกเป็นโฉนดหรือนำไปขายต่อซึ่งตรงนี้ มันคงทำไม่ได้เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นที่ป่าเดิม
ครับ อืม
และเป็นสถานะที่เป็นที่ของรัฐอยู่เพียงว่าเราอยากจะขอให้เขาทำกินในพื้นที่ตรงนั้นนะและสร้างมูลค่า
ครับ
จนทำให้เขาเกิดอาชีพเกิดรายได้ผมว่ามันจะเป็นวิธีทางที่ยั่งยืนมากกว่าที่จะเขาจะไปขายที่แล้วก็จะไปบุกรุกต่อ
พื้นที่ที่ดินที่ในป่าอนุรักษ์นี่มันเราประชาชนที่เข้าไปอยู่เนี่ยเขามีสิทธิ์อะไรได้บ้างท่าน
แล้ววันนี้เรามีเขาเรียกว่ากฎหมายภายใต้อุทยานพรบอุทยานและพรบสงวนคุ้มครองสัตว์ป่าเนี่ยก็คือมาตรา64ที่อยู่ภายใต้พรบอุทยาน
ครับ
มาตรา121ที่อยู่ภายใต้พรบสงวนคุ้มครองสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเนี่ย
ครับ
ก็ ผ่อนปรนให้พี่น้องประชาชนได้สามารถอยู่ทำกินได้นะในพื้นที่ที่เรากำหนดนะครับ
อืม ครับ
ดังนั้นสิทธิ์ในที่ดินตรงนั้นนะท่านก็สามารถจะ เอาไปใช้ประโยชน์ เอาไปปลูกพืชเอาไปทำมาหากินนะครับแล้วก็ตกทอดสู่รุ่นหลานได้แต่ว่าขายไม่ได้นะครับนอกจากนั้นแล้วสิทธิ์ก็ยังได้เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะ
อืม ครับ
ภาครัฐบาลภาคราชการไม่ว่าจะหน่วยงานไหนก็แล้วแต่เนี่ยที่จะมีเงินอุดหนุนเข้ามาช่วย
ครับ
มีการพัฒนาเข้ามาช่วยก็จะได้รับสิทธิ์นั้นด้วย
ครับ ปัจจุบัน มันมีกฎหมายไหมครับในฐานเป็นความรู้ว่าพี่น้องเยาวชนเนี่ยเขาจะต้องมีสิทธิ์ถือครองได้กี่ไร่อะไรยังไงท่าน
ณวันนี้เรากำหนดไว้ที่ไม่เกิน20ไร่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นครอบครัวใหญ่
ครับ
ที่แยกออกไปเราก็จะผ่อนปรนให้ขยายเพิ่มได้
ต่อครอบครัวหรือต่อคน
ต่อครอบครัว
ที่ดินในพื้นที่อนุรักษ์มันต่างจากที่ดินที่เป็นของภาครัฐทั่วไปไงท่านครับ
พื้นที่อนุรักษ์เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ได้ถูกประกาศให้เป็นพื้นที่อนุรักษ์ภายใต้กฎหมายอุทยานกับกฎหมายคุ้มครองสัตว์ป่า
ครับ
เป็นอุทยานมาก่อนเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ามาก่อนเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่ามาก่อน
ครับ อืม
แล้วหลังจากนั้นนะพี่น้องประชาชนเนี่ยได้เข้ามาอยู่อาศัย
ครับ
พอมาปี 62 นี่เข้ามาแก้กฎหมายก็ถือว่าอยู่อย่างถูกต้องตามกฎหมายได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
พอเขามีสิทธิ์แล้วเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ได้เฉพาะว่าทำกินกับส่งต่อให้ลูกหลานแต่ไปขายไม่ได้
ไอ้ตรงนี้ที่ท่านบอกว่ารัฐจะต้องเข้าไปสนับสนุนเรื่องน้ำเรื่องโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้ เราเพียงพอไหมครับกับการ
อันนี้แหละครับ
ตอบสนองของพี่น้องประชาชนในชุมชน
ณวันนี้ยังไม่เพียงพอ
ครับ
อันนี้เป็นภารกิจเป็นหน้าที่ของรัฐบาลเลยนะครับเพราะคงไม่ใช่เฉพาะกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชทุกหน่วยงานที่ มีภารกิจเกี่ยวกับเรื่องของการสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐานก็ มีเป้าหมายที่เขาจะต้องเข้าไปช่วยพัฒนาในพื้นที่ตรงนี้ได้เหมือนกัน
ท่านรัฐมนตรีสนับสนุนอะไรเป็นพิเศษไหมครับท่าน
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมท่านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ยถือเป็นนโยบายแรกๆเลยนะครับที่หลังจากที่ท่านเข้ามารับตำแหน่งเนี่ยนโยบายในเรื่องของจัดที่ดินทำกินก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าเราไม่เร่งรัดในเรื่องของการจัดที่ดินทำกินเนี่ยการควบคุมชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์เนี่ยก็ไม่สามารถจะควบคุมได้
ครับ
งั้นถ้าเราเร่งในเรื่องของการจัดที่ดินทำกินให้แล้วเสร็จโดยเร็วกำหนดขอบเขตรูปแปลงให้ชัดเจนโดยเร็วสนับสนุนให้หน่วยงานทุกหน่วยงานเข้ามาพัฒนาโดยเร็วเนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้ก็จะมาเป็นกำลังสำคัญในการที่จะช่วยดูแลป่าแล้วก็เป็นมิตรกับหน่วยงานราชการอันนี้ถือเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลและของทางท่านรัฐมนตรีเลยครับ
ท่านมองเป้าหมายว่าทุกอย่างมันจะพัฒนาโดยลำดับแล้วก็ จะเข้าที่ได้สักประมาณยังไงท่านที่แผนงานของท่านไว้
เราได้วางโรดแมพไว้ว่าภายในปี 69 เนี่ยเราจะต้องกำหนดขอบเขตรูปแปลง
ครับ
ลายแต่ละลายนะเป็นลายย่อยแต่ละลายให้เสร็จภายในปี 2500
ครับ คือหมายถึงท่านจะจัดเป็นโซนนิ่งเป็นแปลงให้ชัดเจนเลยเหรอครับ
ใช่ครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีขอบเขตที่ชัดเจนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดปัญหาข้อพิพาทกันในอนาคต ว่าตรงนี้เป็นแปลงที่ดินของใครตรงนี้เป็นแปลงที่สาธารณประโยชน์นะตรงนี้เป็นแปลงของวัด
ครับ
ตรงนี้เป็นแปลงของโรงเรียนนะ
ครับ
นั้นถ้าเรารีบทำรูปแปลงนี้ให้แล้วเสร็จโดยเร็วมันก็จะทำให้ เรามีการบริหารจัดการได้ง่ายขึ้น
ครับท่านดีครับปัญหา น้ำท่วมดินถล่มทำให้มันมี ดินเนี่ย พังทลายช้าล้างลงมาตรงนี้เนี่ยทราบว่าทางกรมเองก็มีมาตรการแล้วก็แนวทางที่จะแก้ไขอยู่ท่านครับ
เรามีภารกิจอยู่2ภารกิจที่สำคัญคือการป้องกันกับการช่วยเหลือ
ครับ
การป้องกันนะวันนี้ก็มีทั้งการป้องกันระยะสั้นและก็ระยะยาว
ครับ
เริ่มตั้งแต่ในเรื่องของการแจ้งเตือนก่อนณวันนี้เราพยายามที่จะติดตั้งเครื่องโทรมาตรเพื่อที่ทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าน้ำที่อยู่บนพื้นที่ต้นน้ำเนี่ยมันมีมากแค่ไหน แล้วถ้ามันมีมากเกินไปมันจะก่อให้เกิดอันตรายหรือไม่ แล้วเราร่วมกับทาง สำนักงานสารสนเทศน้ำด้วยในการที่มาช่วยกัน แล้วก็เอาเข้าไปในแบบจำลองในโมเดล
อืม
เพื่อที่จะวิเคราะห์แล้วก็คาดการณ์ล่วงหน้าว่า น้ำปริมาณน้ำเนี่ยมันจะมากเกินที่จะมีการ ท่วมหรือไหลบ่าหรือเปล่า แล้วก็แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนได้รับทราบ
อืม
นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ร่วมกับกรมทรัพยากรธรณี
ครับ
ในการที่จะต้องเฝ้าระวังในเรื่องของความเสี่ยงในการที่จะมีดินโคลนถล่มครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นระยะสั้นที่จะต้องทำให้ได้
ครับ
คือแจ้งเตือนให้ประชาชนรู้ก่อน
ครับ
แต่ในระยะกลางระยะยาวก็คืออย่างที่บอกก็คือการปฏิรูปการใช้ประโยชน์ที่ดินที่อยู่ในพื้นที่ต้นน้ำที่เราจะต้องทำให้มีการอนุรักษ์ดินและน้ำจริงๆ
การแจ้งเตือนเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเพื่อจะรับมือให้ได้นะครับในเรื่องของผลกระทบที่จะตามมา
ครับ แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งทุกปีเราก็ต้องเข้ามาช่วยนะครับกลายเป็นภารกิจอีกภารกิจที่เราต้องทำทุกปีก็คือการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติเราก็ต้องมีชุดกำลังของเรามีรถครัวสนามมีเจ้าหน้าที่ออกไปช่วยพี่น้องประชาชนเมื่อโดน ดินโคลนถล่มท่วมบ้าน
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าหน่วยงานของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่หมด นั้นที่ผ่านมาอย่างเช่นที่จังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเนี่ยเราก็จะส่งเจ้าหน้าที่ของเราไปช่วยด้วยอันนี้ก็ถือเป็นภารกิจอีกภารกิจในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยด้วย
ครับสุดท้ายท่าน ในฐานะที่อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับครับ ท่านจะบอกกับผู้ชมทางบ้านหรือว่าพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ ป่าอนุรักษ์เนี่ยครับว่าจะร่วมกันพัฒนาอนุรักษ์ดินและน้ำให้ป่ากับคนคนกับป่านี่อยู่ร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์นะท่านครับ
ก็อยากให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจนะครับว่า กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยเราไม่ได้หวงทรัพยากร
ครับ
เอาไว้โดยที่ใครก็เข้าถึงไม่ได้แต่ต้องไม่ได้ทรัพยากรที่เราหวงไว้เนี่ยหวงไว้เพื่อให้ใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน
ครับ
นะครับ พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่กรมอุทยานดูแลที่มีชุมชนอยู่แล้วเนี่ยเราก็มุ่งหวังที่อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เข้าใจและมาทำงานร่วมกัน
ครับ ครับ
อยากให้เข้าใจว่าเราพร้อมที่จะพัฒนาพี่น้องประชาชนในพื้นที่เราอยากให้พี่น้องประชาชน มีการเป็นอยู่มีความเป็นอยู่ที่ มีชีวิตที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับอยู่ในสังคมที่ดีได้รับโครงสร้างพื้นฐานที่ดีมีน้ำมีไฟมีถนนหนทางที่ใช้ได้อย่างสะดวกอันนี้คือส่วนเป็นสิ่งที่เราที่มุ่งหวังอยู่แล้วเพราะงั้นเนี่ยอยากให้คุยกัน
ครับ
แล้วก็เข้าใจกันแล้วก็อยากให้ หันหน้ามาหากันช่วยกันแก้ไขแล้วก็พัฒนาปรับปรุงช่วยกันนะคนละไม้คนละมือเพราะว่าตราบใดที่เรา ไม่ฟังกันตราบใดที่เราไม่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ย การที่จะเดินหน้าต่อไปมันก็จะทำได้ยาก
ครับ ท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today สัปดาห์หน้าเรายังจะมาพูดคุยต่อกับอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชคุณอรรถพลเจริญชันษา จะมาพูดคุยกับท่านถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาสัตว์ป่าที่ออกนอกพื้นที่อนุรักษ์วันนี้ต้องขอบคุณท่านนะครับ
ครับ
ออมร้อยชิงร้อยล้านกับสลากออมสินพิเศษ 1 ปี ทั้งแบบใบสลากและสลากดิจิทัลลุ้นรับรางวัลพิเศษ มูลค่ารวม 100 ล้านบาท จับรางวัลพิเศษมูลค่า 1 ล้านบาทจำนวน 30 รางวัล ในวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 และจับรางวัลพิเศษมูลค่า 70 ล้านบาทจำนวน 1 รางวัล ในวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 และมีสิทธิ์ลุ้นถูกรางวัลที่ 1 มูลค่า 10 ล้านบาท รวมทั้งรางวัลอื่น ๆ อีกมากมายทุกเดือนสำหรับผู้ฝากสลากออมสินพิเศษ 1 ปี ระหว่างวันที่ 1 เมษายน ถึง 15 กรกฎาคม 2568 ทั้งนี้เมื่อฝากสลากครบกำหนด 1 ปี จะได้รับดอกเบี้ย 0.20 บาทต่อหน่วย โดยดอกเบี้ยและเงินรางวัลสำหรับบุคคลธรรมดารับเต็มไม่ต้องเสียภาษี ฝากเลยง่ายๆ ที่ MyMo และธนาคารออมสินทุกสาขา เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.gsb.or.th หรือ GSB Contact Center 1115 ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ธนาคารกรุงไทย เคียงข้างไทย สู่ความยั่งยืน
เป็นอะไรมาคะ
รายจ่ายล้นมือ เครียด
บ้านช่วยได้นะคะ
จริงเหรอ
แค่มาเปลี่ยนบ้านเป็นเงินที่กรุงไทย
กรุงไทยบ้านแลกเงินดอกเบี้ยต่ำวงเงินสูง ให้ชีวิตยิ้มต่อได้
สมัครเลยที่กรุงไทยทุกสาขา
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
โห
ส่งลูกเรียนจนหัวโต
บ้านช่วยได้นะคะ
จริงเหรอครับ
แค่มาเปลี่ยนบ้านเป็นเงินที่กรุงไทย
กรุงไทยบ้านแลกเงินดอกเบี้ยต่ำวงเงินสูง ให้ทุกฝันยิ้มต่อได้
สมัครเลยที่กรุงไทยทุกสาขา
ว้าว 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 ออมร้อยชิงร้อยล้านกับสลากออมสินพิเศษ 1 ปีลุ้นรางวัลพิเศษสุดว้าว รวม 100 ล้านบาท ว้าวที่ 1 แจกแล้วรวม 30 ล้านบาท พลาดไม่ได้ ว้าวที่ 2 รีบฝากก่อน 15 กรกฎาคม 2568 ลุ้น 70 ล้านบาท ว้าวกันต่อลุ้นรางวัลที่ 1 10 ล้านบาททุกงวด รับเต็มไม่เสียภาษี ฝากง่ายที่ออมสินทุกสาขาและแอป MyMo ตั้งแต่ 1 เมษายนถึง 15 กรกฎาคม 2568
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
โอเคไหมคะ
ขายของโตเป็นเกลียว แต่รายจ่ายเพียบ
บ้านช่วยได้นะคะ
จริงเหรอ
แค่มาเปลี่ยนบ้านเป็นเงินที่กรุงไทย
กรุงไทยบ้านแลกเงินดอกเบี้ยต่ำวงเงินสูง ให้ธุรกิจยิ้มต่อได้
สมัครเลยที่กรุงไทยทุกสาขา
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
ย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีก8 9มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า M4 ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน M4 ผ่านไลน์
ลงทะเบียน M4 แค่ add ไลน์ @M4 ไทยหรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน 7 วัน
เพราะเราคือครอบครัว
รายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคตนำเสนอนโยบายแนวคิดวิสัยทัศน์โครงการของภาครัฐและเอกชนทางช่อง 9 MCOT HD ดำเนินรายการโดยวีรพลรักธรรม ท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคตสัปดาห์หน้าเรายังจะสนทนาต่อกับอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชคุณอรรถพลเจริญชันษาการแก้ไขปัญหาสัตว์ป่าที่ออกนอกพื้นที่อนุรักษ์วันนี้รายการ Thailand Today หมดเวลานะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการ ผมวีรพลรักธรรม สวัสดีครับ